เรื่องชื่อของคนญี่ปุ่นใช่ไหมคะ เด็กๆเคยได้ยินชื่อของคนญี่ปุ่นมาบ้างแล้ว มาดูคนแรก ดูซิว่าคนนี้น่าจะเป็นคนประเทศอะไร คนนี้ค่ะ ประเทศอะไรคะ ประเทศ อ๋อ ประเทศจีนนะคะ ชื่อฉีคายเฉิงใช่ไหมฉีคายเฉิงเจเจออกเสียงถูกไหม ถูกอยู่ใช่ไหมเออ ฉีนะคะฉีอ่ะอ่ะ คนนี้ค่ะ ประเทศอะไร เกาหลี ชื่อเขาอ่านว่าอะไรคะ อีจุนกินะคะ อีจุนกิ L L E E เนี่ยออกเสียงว่า E นะ เออ ไม่ใช่ลีนะคะ เออ คนนี้ประเทศอะไรคะ ประเทศไทย ลาลิสามโนบาลนะคะ รู้จักกันดีเนาะคนนี้ คนนี้ค่ะ เออ ประเทศอเมริกานะคะ เป็นเขาเรียกอะไร ประธานาธิบดีคนก่อนใช่ไหม คนนี้ค่ะ ใครเอ่ย ซูซูกินาโอมิชิ ประเทศอะไร อ๋อ ประเทศญี่ปุ่นนะคะ คนนี้เป็นผู้ว่าของจังหวัดฮอกไกโดนะ หล่อมากคนนี้ อ่ะ เด็กๆดูครอบครัวของชินจังนะคะ เมื่อกี้เราบอกไปแล้วใช่ไหมว่า ชินจัง ชื่ออะไรนะชินจัง โนฮาระชิโนสุเกะ น้องของชินจังชื่ออะไรคะ โนฮาระฮิมาวาริ คุณแม่ชื่อ โนฮาระมิซาเอะ คุณพ่อล่ะคะชื่อ โนฮาระฮิโรชินะคะ เด็กๆนามสกุลของครอบครัวชินจังคือนามสกุลอะไรคะ อ่า โนฮาระ จะเห็นได้ว่าสีแดงคือนามสกุลใช่ไหม โนฮาระ โนฮาระ โนฮาระนะคะ สีเขียวคืออะไรคะ อ่า เป็นชื่อใช่ไหม สังเกตไหมว่าชื่อกับนามสกุลตำแหน่งมันอยู่ยังไงคะ อ่านามสกุลมาก่อนหน้า แล้วก็ค่อยตามไปด้วยชื่อใช่ไหมคะ อ่ะ ดูอีกสักครอบครัวหนึ่ง ครอบครัวของใคร คุณอะไรคะ อ่า คุณซาโตะ มาดูซิคุณพ่อชื่ออะไรลูก ซาโตชินิจิ คุณแม่ล่ะ คุณแม่ชื่ออะไรคะ อ่า ซาโตมิยามินะคะ คุณลูกค่ะ ลูกผู้หญิง อ่า ซาโตเวโนะ คุณ เอ่อ ลูกผู้ชาย อ่า แสดงว่าครอบครัวนี้นามสกุลอะไรคะ นามสกุลซาโตะนะคะ นามสกุลซาโตะ อ่า โอเค ตัวหนังสือสีแดงคืออะไรนะ
นามสกุล
อ่า นามสกุล ตัวสีเขียวคือ ชื่อ เพราะฉะนั้นชื่อของคนญี่ปุ่นเขาจะเรียกนามสกุลก่อนแล้วค่อยตามด้วยชื่อนะคะ เวลาเราจะเรียกใครที่เป็นคนที่เพิ่งรู้จักครั้งแรก หรือแม้กระทั่งคนที่มีอายุมากกว่า เราจะเรียกนามสกุลนะคะและจะไม่เรียกชื่อจริงเลยเราจะเรียกนามสกุล เช่น ชื่ออะไรซาโตชินิจินะถ้าเราเจอเขาครั้งแรกนะคะ หรือเขาเป็นอาจารย์ เราจะเรียกว่าซาโตซังซาโตเซนเซจะไม่เรียกชินอิจิเซนเซนะคะอ่ะก็ตามนี้นะคะอ่ะมาสรุปหน่อยโคฮารุนะคะเป็นชื่อซาโตเป็นนามสกุล ถ้าเด็กๆจะเรียกโคฮารุจัง จะเรียกยังไงคะ เออเก่งมาก เป็นซาโตโคฮารุนะคะอ่ะอันนี้เป็นสถิติของนามสกุลที่ใช้มากที่สุดในญี่ปุ่น อันแรกนามสกุลอะไรคะ ซาโตใช้ถึงหนึ่งล้านเก้าแสนคนเลยนะคะจำนวนประชากรของญี่ปุ่นก็มีประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบล้านคน ซาโตไปแล้วล้านกว่าคนนะคะอ่ะนามสกุลคนที่สองลำดับที่สองคือนามสกุลอะไรคะ ซูซูกิเคยได้ยินไหมเออซูซูกิเป็นชื่ออะไรคะ เออเป็นชื่อยี่ห้อรถเนาะเออสามนามสกุลอะไรคะทาคาฮาชิ อันดับที่สี่ค่ะนามสกุลทานากะ อันดับที่ห้านามสกุลวาตานาเบะนะคะ อันนี้คือแรงห้าอันดับที่ยอดฮิตนะคะนามสกุลที่ยอดฮิตในประเทศญี่ปุ่นเนาะอืมใช่จริงๆ สถิติที่ประมวลมาแล้ว แต่อันนี้เป็นสถิติของปี สองพันสิบหก นานมากเลยนะ สองพันสิบหก อ่ะเอออ่ะมาลองดูควิสนะคะควิสนามสกุลที่นิยมใช้มากที่สุดอันดับหนึ่งนะคะ มากที่สุดคือนามสกุลอะไรอุ้ยจำได้ด้วยเหรอ นามสกุลซาโตนะคะ เก่งมากจำนวนคนที่ใช้นามสกุลซาโตมีประมาณกี่คนคะอุ้ยความจำดีมากหนึ่งล้านเก้าแสนคนนะคะหนึ่งล้านเก้าแสนคนอ่ะต่อมาเป็นที่มาของชื่อคนญี่ปุ่น เราจะมาดูกันว่าชื่อของคนญี่ปุ่นเนี่ยมันมีที่มาที่ไปยังไงทำไมเขาถึงชื่อนี้นะคะอ่ะเด็กๆดูภาพนี้ ตัวนี้เป็นตัวอักษรคันจินะคะที่ใช้ในการเขียนชื่อของคนญี่ปุ่น ตัวแรกออกเสียงว่าทะทะนะคะลองทายซิว่าความหมายของตัวอักษรเนี่ยน่าจะแปลว่าอะไร บ้านนะมีบ้านมีอะไรอีกคะ หน้าต่างเฮ้ยหน้าต่างเหรอ นามสกุลเราจะแปลว่าหน้าต่างไหม ลองคิดดูสิคะว่า ในสมัยก่อนเขาจะตั้งชื่อจากธรรมชาติ เป็น นานะคะอ่ะทะ แปลว่า นาหรือทุ่งนานะคะ ตัวอักษรนี้เป็นตัวอักษรฮันจิซึ่งมาจากตัวอักษรจีนซึ่งมันเป็นตัวอักษรภาพนะคะเด็กๆตัวอักษรภาพคืออะไร คือตัวอักษรที่เขาเขียนเลียนแบบมาจากธรรมชาตินะคะอย่างตัวเนี้ยตัวทะ เห็นทุ่งนามันเป็นล็อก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 แบบนี้ใช่ไหมเขาก็เลยเขียนออกมาเป็นตัวนี้นะคะ อ่ะต่อไป ตัวนี้นะคะลองทายดูซิว่ามันน่าจะแปลว่าอะไร เป็นสี่เหลี่ยมนะแล้วก็มีตรงกลาง ต้นไม้เออแปลว่าต้นไม้หรือเปล่านะแปลว่าอะไรคะ ป้ายเออป้ายใช่ไหมคล้ายๆป้ายอยู่นะ มีเนี่ยมีอีกไหมคะมีอีกไหม อืมแปลว่าอะไรนะ อ่ะมาดูนะคะ นักค่ะแปลว่า เออแปลว่าข้างในเด็กๆดูรูป กรอบอันนี้นะคะ ถ้าเป็นแอปเปิลอันนี้มันอาจจะมองเห็นภาพไม่ชัดเนาะแต่เวลาจำคันจิตัวเนี้ย ตรงเนี้ยเป็นกรอบใช่ไหมคะอ่าแล้วก็มีด้านใน ผ่าตรงกลางนะคะ นะคะก็เลยแปลว่าข้างในนั่นเองอ่ะต่อไป ตัวแรกแปลว่าอะไรนะ ทุ่งนาตัวที่สองแปลว่า ข้างในนะคะสองตัวนี้รวมกันน่าจะแปลว่าอะไร ข้างในทุ่งนา อ๋อเออเนาะอ่ะความหมายนะคะก็แปลว่าในทุ่งนานั่นแหละเออหรืออยู่ท่ามกลางทุ่งนา นะ อันนี้คือนามสกุลทานากะนะคะทานากะ ยามะลองทายสิถ้าเป็นธรรมชาติตัวนี้น่าจะแปลว่าอะไร เฮ้ยภูเขามีอีกไหม มีอะไรอีกคะ เหมือนหญ้าไหม ไม่เหมือน <laughs> อันไหนใครคิดว่าเหมือนภูเขายกมือ เออมันคือไหนใครคิดว่าหญ้าหญ้าแน่นอนตัวนี้มันคือหญ้าแน่นอนอ๋อ อ่ะมาดูกันคำนี้นะคะยามะแปลว่าภูเขา เออเห็นไหมว่าเมื่อก่อน คนสมัยก่อนเขาก็จินตนาการล้ำเลิศเนาะ มองเห็นภาพเป็นภูเขาแบบนี้ดูวิวัฒนาการของตัวอักษรนะคะเออมาเป็นภูเขาสามยอด ยามะก็เลยแปลว่าภูเขาอ่าต่อไป ตัวแรกตัวแรกแปลว่าอะไรนะ ภูเขาตัวที่สองล่ะ ทุ่งนาลองแปลซิว่าน่าจะแปลว่าอะไร ทุ่งนาใน ทุ่งนาอยู่บนภูเขา ทุ่งนาและภูเขา เออ อ่ะนะคะ ตัวแรกออกเสียงว่าอะไรนะ ยะอะไรนะ อ่า ยามะ ตัวที่สองออกเสียงว่าอะไร ทะใช่ไหมคะ ทะ แต่เวลาออกเสียงนามสกุล เอ้ย ออกเสียงคำตัวทะนะคะ ถ้าอยู่ท้ายของตัวอักษรอื่น มันจะออกเสียงแบบนี้ค่ะ อุ๊ย อุ๊ย มันเห็นหมดแล้วอ่ะ <laughs> ก็จะออกเสียงอย่างนี้ค่ะลูก จะออกเสียงเป็นยามาดะนะคะ เป็นดะ เสียงดะ แปลว่าในทุ่งนาและภูเขา เออ เป็นทุ่งนาและภูเขา ยามาดะนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งนามสกุลที่ฮิตเหมือนกัน ข้าวอ่ะ เมื่อกี้เห็นแวบๆแล้ว น่าจะแปลว่าอะไรคะ น้ำอ๋อน้ำตก แม่น้ำ เออ ข้าวอ่ะนะคะ แปลว่า แม่น้ำ เด็กๆเห็นไหม ลายเส้น แม่น้ำเวลามันไหลออกมา มันจะเป็นเส้นๆใช่ไหมคะ อ่า เขาก็เลยแปลงออกมาเป็นตัวอักษรภาพ ตัวนี้ ตัวคาวะนะคะ คาวะ แปลว่าแม่น้ำนั่นเอง จำได้ไหม ตัวแรกแปลว่าอะไร อ่า ข้างใน ข้างในนะคะ นะคะใช่ไหมนะคะ นะคะแปลว่าข้างใน ตัวที่สองแปลว่าอะไร แม่น้ำ แม่น้ำ ภาษาญี่ปุ่นคืออะไรคะ คะอะไร อ่า นาคะกับคาวะนะคะ เพราะฉะนั้นนามสกุลนี้ออกเสียงว่า นาคากาวะ นาคากาวะ เหมือนกัน เติมเต็นเต็นเข้าไป จากเสียงคะจะเป็นเสียงกะ นาคากาวะนะคะ แปลว่าอะไรอ่ะ ในแม่น้ำนะคะ เออ อยู่ในแม่น้ำ เย็นนะ นามสกุลนี้แบบร่มเย็นมากเอออ่ะนะคะ ชื่อและนามสกุลของคนญี่ปุ่น อันนี้สรุปให้นะ มาจากชื่อที่อยู่ของท้องถิ่นที่อยู่อาศัยนะคะ หรือธรรมชาติที่พบเห็นโดยทั่วไป อย่างที่เซยกตัวอย่างให้เมื่อกี้นะ ยามาดะ นาคากาวะนะคะ สุดท้ายคำต่อท้ายชื่อท้ายชื่อของคนญี่ปุ่นนะคะ ในภาพนี้คือใครลูกคนแรก ชิซุกะจัง ชิซุกะจัง ใช่ไหมคนที่สองคือใครคะ เนซึโกะจังนะเนซึโกะจัง ชิซุกะจังโตเนซึโกะจังこれは誰ですか？コナン君と誰？
ทันจิโร่คุงอ่าโคนันคุงกับทันจิโร่คุงเห็นไหมว่าอะไรต่อท้ายด้านหลัง คุงอ่าเพราะฉะนั้นคุงต่อท้ายเด็กผู้หญิงหรือผู้ชาย แล้วจังต่อท้ายเด็กผู้หญิงหรือผู้ชาย อ่าผู้หญิงนะคะ เขาเรียกว่าได้เลยเดสกะ อิคิวซังนะคะอิคิวซังอ้าวทำไมไม่เรียกอิคิวคุงล่ะ เขาเป็นใครคะ เขาเป็นเนนและเขามีตำแหน่งเป็นอะไรลูก ใครเคยดู อี คิว ซังบ้าง เอออันนี้เซนเซก็จำจำได้ไม่แม่นนะแต่ว่า อี คิว ซังเนี่ยเป็นลูกของ ขุนนางท่านหนึ่งนะคะเซนเซก็จำไม่ค่อยได้นะไม่ชัวร์เออแต่ว่าถือว่ายศและตำแหน่ง ทำไมคะอยู่สูงกว่าเราแล้วก็เรียกว่า อี คิว ซังอ่า คำลงท้ายชื่อซัง นะคะที่เซนเซเรียกพวกเราบ่อยๆเวลาเช็คชื่อใช่ไหมตาเรียกชื่อแล้วตามด้วยซังสิริประภาซังอ่ะ ซังก็คือใช้ต่อท้ายชื่อเพื่อเพิ่มความสุภาพให้กับในการเรียกนะคะ ให้เกียรติใครให้เรียกสั่งสั่งที่ไม่ได้แปลว่าแบบสั่งขี้หน้านะเออคนละคนละความหมายนะลูกอ่ะ จางจางต่อท้ายชื่อใครคะ อ่าเด็กผู้หญิงนะคะเพิ่มความเอ็นดูเข้าไปแล้วก็เติมจังนะคะเรียกเรียกเด็กน้อยๆได้แต่ถามว่าเรียกเซนเซว่าดิมจังได้ไหม ไม่ได้ใช่ไหมต้องเรียกเซนเซว่าอะไรคะ ดีมซังถูกต้องอ่ะอันนี้เราอนุโลมใช้ได้ในประเทศไทยนะ เพราะว่าของเรามีชื่อเล่นใช่ไหม คำลงท้ายชื่อคุงเรียกต่อท้ายใครคะ เออเด็กผู้ชายนะคะเด็กผู้ชาย ก็เหมือนกันกับจังใช้เรียกเพื่อความเอ็นดูนะแล้วเราเอ็นดูใครเราก็เรียกเขาว่าคุง อ่ะคนญี่ปุ่นเวลาเรียกแฟนเรียกคุงเหมือนกันนะใช้คุงใช้จังนะคะเออเอ็นดูเนาะเอ็นดู อ่ะทีนี้ลองมาดูสิคะว่าความแตกต่างระหว่างชื่อของคนไทยกับคนญี่ปุ่นเนี่ยมันแตกต่างไง ลิสต์มาก่อนชื่อของคนไทยเป็นยังไงคะ ขึ้นต้น อะไรขึ้นต้นก่อน ชื่อและตามด้วยอะไร อ่านามสกุลใช่ไหมคนญี่ปุ่นล่ะ เออนามสกุลแล้วก็ตามด้วยชื่อ อ่าคนไทยนามสกุลจะไม่ค่อยทำไมคะ ไม่ซ้ำกันเพราะอะไร นามสกุลเหมือนกันแต่ไม่รู้จักกันไหม เออเซนเซก็เคยเหมือนกันในชีวิตก็คือแบบมีเพื่อนนามสกุลแก้วมณี แล้วแบบไปเจอดาราที่นามสกุลแก้วมณีเหมือนกันแล้วไปเจอแบบเพื่อนที่มาเข้าค่ายต่างจังหวัดเงี้ยนามสกุลแก้วมณีเหมือนกันพอกลับไปถามเพื่อนเธอรู้จักไหมอ๋อไม่รู้จักเลยคนละตระกูลอะไรอย่างเงี้ย ซ้ำกันเยอะมากเนาะแต่ของญี่ปุ่นค่ะนามสกุลเขาทำไมคะ เออซ้ำกันซาโต้มีเป็นล้านเลยนะเออ แต่ว่าชื่อชื่อจะไม่ค่อยซ้ำนะคะ อ่ะมีอะไรอีกไหมมีอะไรไหม ชื่อคนไทย เมื่อกี้เรา ดูอะไรกันไปคะคำลงท้ายชื่อเล่นคนไทยมีชื่อเล่นแต่ว่าคนญี่ปุ่นค่ะ ไม่มี อ่ะอันนี้บอกเลยนะคนญี่ปุ่นไม่มีชื่อเล่นที่เราได้ยินเขาเรียกชินจัง เอ่อยูกิจังนู่นนี่นั่นอันนั้นคือมาจากชื่อจริงแต่เขาเรียกให้มันสั้นลงและเติมจังจังคุงเข้าไปนะคะมันมันเป็นแบบว่าแสดงความสนิทกันเนาะ ถ้าเราเป็นคนนอกไปเรียกชื่อเล่นเขาอย่างเงี้ยถ้าเกิดเขาไม่ได้อนุญาตก็คือเป็นการเสียมารยาทนะคะ แล้วก็ไม่มีคำลงท้ายชื่อเนาะคนญี่ปุ่นก็จะมีนะคะจุดที่เหมือนกันมีอะไรเหมือนกัน เฮ้ยเก่งมากมีชื่อแล้วก็นามสกุลเหมือนกันมีอะไรอีกไหมลูก เอออันนี้อันนี้เพิ่มเข้ามานะคะตั้งให้มีความหมายดีนะคะเป็นความหมายที่เกี่ยวข้องกับธรรมชาติเงินทองต่างๆเนาะเออ อ่ะโอเคจบแล้วสำหรับเรื่องชื่อของคนญี่ปุ่นนะคะ เป็นไงเข้าใจกันมากขึ้นไหม เออแล้วถ้าเกิดว่าเราจะเรียกเด็กผู้หญิงเราจะเรียกลงท้ายชื่อว่าอะไรคะ จาง อ่าถ้าเซนเซอายุน้อยกว่าพวกเธอแล้วเซนเซชื่อดิมจะเรียกว่าอะไร ดีมจังถ้าอายุมากกว่าเรียกดีมอะไรคะ ดีมซังถ้าเซนเซเป็นผู้ชายจะเรียกดีมอะไรคะ <laughs> ดีมคุงเก่งมากอ่ะไฮ โคเรเดโอวาริมาส